ไอ้จ๋า รู้เปล่า ทำไมเงาะ จึงต้องมีขน ทำไมเงาะต้องมีขน เพราะมีขนก็คือเงาะ เพราะเงาะมันต้องมีขน ไม่จริงอ่ะ มึงมีขนทำไมมึงไม่เป็นเงาะ อะไรนะกูมีขนทำไมไม่เป็นเงาะโอ้ยกูเป็นลิง มึงบ้าเปล่า กูเป็นลิง กูไม่ใช่เงาะ ไอ้บ้า เข้าใจเปล่า กูทายบ้าง ทำไมขนม อะไรขนมใส่ไส้ ทำไมขนมต้องใส่ไส้ อ๋อขนมทำไมต้องใส่ไส้ อ๋อ พอถ้าไม่ใส่ไส้ก็ไม่เป็นขนม เพราะมันคือขนมใส่ไส้ ไม่จริงอ่ะ ทำไมไม่จริงอ่ะ โอ้ย ขนาดเองยังต้องใส่ไส้เลย ถ้าไม่ใส่ไส้แล้วเองผอมแห้งกระลองแกล้งเลยอ่ะ งงอ่ะ มันมาเกี่ยวอะไรกับไส้กู ไส้กูก็มีแต่นนกูไม่มีขนม เอาขนมมาใส่ไส้ เฮ้ย ถูกแล้ว ขนมใส่ไส้ ก็ไส้นุ่น ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนก็ไม่เหมือนเลย อะไรของพวกมึง โอ้ เอาเงาะมีขนไม่กิน เอาไป เงาะมีขน เอ้ยมีเม็ดด้วยนะ อ๋อกินเม็ดไหม ไม่กินเม็ดอะกินแต่เนื้อ เนื้อมันอร่อยดิ เนื้ออร่อยนะกินเม็ดอย่างเดียวไม่อร่อย แต่เดี๋ยวจะกินขน โอ้ยไม่เอาขนไม่อร่อย พอ